ปลายังแม่
ปลาเนี้ย
โอ้ปลาอีไทยใหญ่ ปลาอีไทยใหญ่พี่น้องปลาอีไทยใหญ่ เอ้าตักบ่ได้บัดนี้
โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับผมครับช่องอิสานบ้านนายเพชรครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมายกยอยกสะดุ้งนะครับ ไปเบิ่งเฒ่าแม่ ยกยอนะครับ ยกสะดุ้งนะครับน้ำแดงนะครับมื้อนี้ครับฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ ไปครับพี่น้องครับไปติดตามรับชมคลิปกันได้เลยครับ ไปครับ ปลาในกระดุง สงสัยไอ้คำปลาเข่งมั้ง นั่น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  นั่นเห็นบ่ นั่นโอ้
ปลาสลิด
ปลาสลิดใหญ่ครับพี่น้อง
ตอนนี้ไง
กูแล้วว่าพากันเข้าไข่เบิดแล้วพะยังมาถือ
ลุงสิถ่ายวิดีโอ
โอ้ยผู้แล่นออกไปละจักมันป่าอีหยัง
นั่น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  นั่นนั่น
ปลาเนี้ย ปลากระแยง
ปลากระแยง
โอ้สองโต
สองตัว แดงหน่อยวะ
โอ้กระแยงสองตัว
โอ้ย
ตัวอ้วนๆเท่าปลากระแยง
ผมแม่รู้ได้จังไหนเฮ็ดซะหน่อย
รถยังสั่งอันนี้แหละปลากระแยงค่ะ
โอ้โห จะเด่นออกแล้วนะ
ปลากระแยงครับพี่น้อง ปลายังแม่อ๋อปลาเค็ง
ปลาเข็ง
มันก็สิถือแบบนี้นะแม่เบิดมือเลยมื้อนี้
ถือแบบนี้ก็ดีมันบ่ถือกันที่มันเมื่อยอยู่ เออ
นี่ปลาเสื่อมปลาเสื่อมครับพี่น้อง
เอารถใหญ่ไปบ่
หาก็ไปว่างข่อยลงมาหั่นล่ะ ปลายังแม่
ปลาเนาะ
โอ้ปลาอีไทยใหญ่โอ้ ปลาอีไทยใหญ่พี่น้องปลาอีไทยใหญ่ เอ้าตักบ่ได้บัดนี้
ลูกปาก ดิ้น โอ้ย โควิดที่ได้
บัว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 โอ้ปลาเสื่อมโอ้งามเถอะว่าปลาเสื่อมตัวนี้ เสื่อมแก้มต้น
บ่ทิ้งอ่ะ ไม่จริง เห็นบอกปากห่วงนี่ ปากห่วง ปลาเยอะ
อืมอืม อืม
โอ้
โอ้ปลาเข็งใหญ่
ย
ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง เอ้า มันเป็นหยังมันคือไปแต่ทางปุ่นทางป่า
โอ้ย มันได้เข่าอันเงือบอันนี้แล้วก็กูก็สั่ง ปลาเข่ง อันปักเงือบแล้วก็อยู่นี่ละบาทนี่ แม่เบิ่งให้กูแน่เห็นบ่
มาลุ้นกันครับพี่น้อง
ไม่ตี ตีไปด้วย อย่าลืมระแวเกลือหมูให้แม่ด้วย
กำปูมาแล้วบัดนี้ เด้ปลากระแยงน้อยกับอีกำปู
มาห้องมาเร็วมาตักเอาญี่ปุ่น ไม่จะหน่อยให้ปากกันแยงกัน
จับแกล้งคือไปให้มันอยู่เทิงพุ่นแม่
ก็ไปพูดมีป่านะ
กด นั่นดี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 อู้ปลาเสื่อมแก้มต้นอีกแล้วเตอะ
ตีแกเบาเตะ
ปลาเสื่อมแก้มต้นอีกแล้วเตอะ
โอ้หายปูเว้ยว่าจะหาดูฟังคุณไกลๆคุณไปมาแล้ว
มึงย่างมาเบิ่งซะก่อนดู
ไปมาแล้วเทื่อหนึ่ง
ปลาเสื่อมแก้มต้นครับพี่น้อง
แต่ว่ากูทางกูก็ว่ามันหลุมอยู่หน้าเจ็ดศอก
ก็ถือดอก
ถือ
มันเป็นไทยที่ออก
ดึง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 
บ่ถือมันบ่ตี
น้ำบอกให้ไม่ได้อยู่มันบ่ถึง
ดึงดึงดึง ลูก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 แม่เอาคุณอีกเถอะ มาเด้มามา
น้ำ
นี่ปูมาอีกลูก
ดิดิที่ไปหาให้มันยากให้ยังถือกระดุ้งนี่ก็บาดละโตพุ่น
มาแม่ตักให้แม่ตัก
อยู่ใด
กระปู
ให้
อยู่ใดแต่บ่เห็น
ไปเอาเนี้ยมาตักทำไม
หาได้หมดด่วนที่ว่าอะไรเนาะ อยากกลับบ้านกินข้าว
ความเมื่อกินข้าว
มันขึ้นมาเหรอ
กัดมือคน
เอาหน้าไม่เห็นเนี่ย
โอ้ยบ่ยากละตีนต่อเขาโลด ตามเมื่อกินข้าวก็จะลงมา
หาดิ
มื้อนี้พาพี่น้องมา ยกยอสะดุ้ง น้ำแดงเนาะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกครับพี่น้อง น้องสูงน้องสูง ดูบรรยากาศครับ ปลากำลังสิถึกครับพี่น้อง
ดืดเลย เฮ็ดเอ้ยหั่นดิ
ฮอนดี ฮอนดีโอ้ มันก็ถึกอยู่ตัวเอ้ย
ปลากระเดือด
ปลากระเดิด ปลากระดีปลากระเดิด
อ้าว กูละสะอ่อนแต่น เมื่อกูไป หาหน่อไม้กับอีกู
ปลายังเอ้ย
จะลีด
โอ้สลิดใหญ่อีกแล้วครับพี่น้อง ปานปลาสลิดบ้าน น้องจอกเกี้ยมีตัวใหญ่ๆ คอยไปตึกหัวน้องผู้เดียวคนละได้ว่าสันหนึ่ง กระดุ้งเก้าศอกเนาะขอยจะว่าจะขึ้นเว้ย
ปลากระห้องตัวเดียวแต่คุณ นี่เราบ่ห้องเลย
อีปู
ปูถึกแล้วบัดนี้
เอารวมอยู่
ตีน
ปูถึก
บ้าน
ลุกๆแล้วว่ามันอีหยังพ่อแม่นนั่งกับกระปูบ่ฮัม
กระดุ้ง
<laughs>
เอาอยู่บ่
เอา
กระปูถึกกระดุ้งครับพี่น้อง
ใส่กระตาแม่ไปเลย
หนึ่งตัว
เนี่ยหาปลาบ่เห็นพ่อแม่นอีปู
ว่าต้นใส่รอบหมองใดนี่แม่
ท้องพุ่นเด้ท้องหัว
แล้ว
ปลาบ่บ่อนมันก็บ่ถือกระดุง
แม่บ่เชื่อตึกนอปานไปจะโดนแล้ว นั่นบ่ บอกแล้วบ่ยกกันตอน
คันมันบ่อนมันก็จังถือ
แม่บ่ยกกันตอนปุ่น
ปลาคือบอนในกระดุงอยู่แม่ พูดปลาเค็ง ติดอ่อนท่อน พูนปลาเค็งติดอ่อนตอนอยู่เทิง นะครับปลาเค็งนี่ละบอน
คุณเด้
อีปูอีกแล้วแม่
ปูมาอีกแล้วเตอ
มีแต่อีปูนี่ละหำ
มามีป่าบ่อีปูมีแต่อีปูตัวแม่
บ่มีปลาเฮาก็เอาอีปูอีกแล้วเมื่อหนึ่ง พี่แต่อีกระปูแม่แตกนัวๆอยู่ อีหยังแม่กระดึบกระดึบ
คังกะ เกือบ
ฮะฮะฮะ โอ
นั่นดีปากกะแงง้
ปลาเสื่อมน้อย
บอกนึกว่าปากกะแงง
นี่ล่ะปลาเสื่อมเนี่ยเขาเอิ้นปลาเสื่อมน้อยนี่
นึกว่าปากกะแงง ตึกเอื้อนว่าปากกะแงงเห็น ไม่ใช่สัน
มันก็รอให้อยู่จั่งซี้แหล้ว
เห็นแต่ว่าเห็นนี่
เด้แม่ นี่ตัวนึง ปลาเค็งปลาขาว
ปลาอีไทยน้อยมันห้องขึ้นมา
ตึกเบิ่งอีกจัก 4-5 บาท หัวซุปแล้วเพิ่นก็บ่ลงมาหลายคำ
มังฮิเตอร์บอกว่าสวิงส่วนเอาก็ได้ไม่เอาสวิง มังฮิเตอร์บอกไม่เอาสวิงส่วนเอาก็ได้ สวิงส่วนเอาเลยแม่เอ้ย ก็ไหน โอ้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  โอ้
ปัวกับบ่ปัว ปลาเอียงวะหนูบอน
บ่
มันตัวสีดำตัวนะครับ
ก็คือกันแค่เกิดมาเด้ ลงลงลง <laughs> ลงเปื่อน
ห่าน
ถึกน้ำมาลงเปื่อน ลูกขึ้นเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ลูกขึ้นเลยบอกลงขึ้นมาขึ้นซาเล้งมายำถือตามหน้าบ่มึง ขึ้นซาเล้ง ขึ้นซาเล้งเร็วเร็วขึ้นซาเล้งด้วยขาเลยขึ้นซาเล้งด้วยขาเลยลง ขึ้นซาเล้งด้วยขาเลย มึงลูกทิพย์ ทิพย์ออกมึงก็ลง เออขึ้นซาเล้งดีน้ำดี
มันหักปลา
ปลางามได้อละเนาะ
กระแยงปลาเสื่อมปลา
เอาให้เพิ่นเบิ่งซะก่อนแหน่
ปลาคอ
ทิมลงน้ำดิมึงเห็นเบิ่ง
เอาจะถิ่มลงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เห็นเบิ่ง
ผู้หนึงเอาขึ้นผู้หนึงบ่สิถิ่มลง
คันปลาถือมันสิบ่อนน้ำ
เธอวางนี่เลยค่ะ
มันอันว่าง
ตัวตะบักใหญ่
ทวนพันทวนพันแล้วคือถือ
เอาเธอวางไว้ซื่อๆเลย
นี่มันบ่ถือนี่มันบ่บ่อน
มาถือกูซ่าน
มันกระดุ้งสองเส้น
ปลาอีหยัง
อย่าลงไปเลยลง
ปลาขาวน้อย
ดอกวิลามน้อย
ลง
ไป
อย่าลงไป
ว่าไปหาตุโก้
ลงไปทำไม
ไปหายายอด ตุโก้เป็นสว่าง
โอ้ ถือหลายตัวเลยเดี๋ยวตาเนี่ยโอ้ปลาดุกมาอีกคู่ ปลาดุกหนึ่งตัวครับ
ปลายังแม่
ปลาอีไทยอีกตัวหนึ่งครับอยู่เทิงบนครับพี่น้อง
บ่แม่ ปลาดุกหน่อยกับ
ตึกปลาน้ำแดงครับ
แม่ปลาดุกหน่อยกับปลาน่ะบ่
เออ เพิ่นมาหั่นเด้เพิ่นจองหม่องอยู่หั่น
เด็ดแม่ไปกา
ปลากาน้อยโอ้ปลาเกาะปลากระแงงอีกสองโตเตอร์โอ้ กระเยียงตัวสวยๆ
ขึ้นเนาะแม่ ป้าแหละปลา
มันเริ่มสิถือกแล้วบัดนี้บางอย่างนี่มันงด
โอ้ย
สั่งแต่มันติดอันนี้มันนี่ล่ะ ติดเงียงมันล่ะ ปลากระแยงครับพี่น้องครับปลากระแยง
ดีน้ำ ดูแม่ ดีกว่า หามทีมไปหอดทุนเลยแม่หามทีมหอดทุนแล้วหามทีม นี่แม่ตายจากเครื่องนะแม่
เบิ่งเตอะ ดึงๆบ่ตานี่
บ่มี
แม่จะตัว
หันเด บาทละโตบาทละไดไปเรื่อย
ไปแล้วอีปูแม่ไอปูลอยน้ำจนเครื่องเลยแม่
ๆบัดนี้มันก็มาเข้ากระดุ้งอีแม่ละบัดนี้คือเก่า
กำลังเห็นบ่อนบ่เห็น
ดึกดักดึกดักดึกดักนั่นเด หนึ่งตัวครับ ปลาขาวอีไทย โอ้ปลาเข็งเธอเอ้ย
โอ้คือห้องคือมีปลาแม่ว่าปลาตาย
ปลาเข็งแก็บ
ปลาเข็งแก็บเขาท่านผู้ชมปลาเข็ง
ดึงบ่เตอะ
บลูอันนี้ดึง
นั่นดิ ปลาหยัง
ปลายัง
โอ
โอ้ปลาอีกแล้ว
้ย ปากกา
ช่วงนี้มีแต่ป่าเนาะช่วงฝนจะตกกัน
เลือกหล่อน มึงหูกระดุ้งเต็งนะ
ดึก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 
เป็นพัตเตอร์อีหลี
ถือกอีหลีเตอร์ อีกระปูใหญ่
กามใหญ่ฮะใส่เลยแม่
เอาอยู่บ่
เอา
กล้ามใหญ่ขนาดตัวนี้พุ่น
แม่ตักได้อยู่บ่ดิน
จังว่ามันนั่นมันคาบแล้วบัด
เฮ้ยได้หัก
เอาเลยแม่
หักเอาเด้อกล้ามมันเด้อ
บ่หักแม่เอาตัวมันมานำเอาตัวมันมานำเลย
กัดกระดุ้ง
เออเอาตัวมันมานำเลยบัดนี้ เอาใส่ เอาใส่เลย
เอาไปใส่คู่คุณเอาถือเอา
บ่ได้มันจะตายมันจะตาย
ถือเอาจังสิ
แม่ใส่ดูบัดนี้ ดูดู แม่เมืองหลอกลวงเป็นพอเตอร์บอตเตอร์มาอยู่เลยนี่ งานเป็นพอเตอร์อีหลีแม่ มาลองคืนไปเบิ่งเป็นพอเตอร์อีบ่ เตือนเป็นพอเตอร์นี่ พอเตอร์อีบ่ ไม่ได้เป็นพอเตอร์จะบอกแล้ว
ออกมามันก็บ่ออกมาฮอด
ปลาอันตัวอันเบิร์ดแล้วล่ะแม่มาในตัวเตอร์ได้จังได เนี่ยเหรอ มันได้แล้วโอ้ยยังบอกว่าจะกลับบ้านแม่ได้เลยเนาะแม่
ปลากระแยงครับพี่น้อง
โอ้โหป่อง
โอ้ยสัมพ่อมันอันนั้นหั่นล่ะ ป้องอีกระปูวังยานี่ล่ะ
กูว่าหั่นแหละ
พ่อแม่มึงฟังนี่กระปูได้แล้ว
ปลาหยัง นั่นปลากระแยง
กับปลาอย่างวะ
ปลากา
เออแม่ใหม่ใหม่ที่เตือนนะ
ปลากระแยงกับปลากาครับพี่น้อง
บอกเลี้ยวเธอตีน้ำห้องป่าย้ำเตอมาจนถึง
แต่ตัวงามๆปลากระแยง
ทำทับให้ เฮ้ยหมด เด็ดยุงเทิงดีกว่า ถือป่าเขาเตยอีหลีเนี่ย เบิ้งตอนนี้กับบ่ถือเอ้ยเบิ้ง
ดึงดึงดึงแล้วปลาหยัง
เตอมาหัวเลย
กระแยงแน่นอนเลยโอ
เตอมาหัวลูกเป็ดกันได้เลยเห็นบ่
้
เป็นได เตอมาหัวลูกเป็ดก็ได้ป่าเลย เพชรออกไงตีนออกไงตีนออกไงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลามันบอกแรงมันบวกกัน
นั่นได้แม่
โอ้
เห็นบ่ จะมานะแม่แม่จะได้ปลาเลย
ยปลาเข็งปลาเข็ง
ตั้งครึ่งนะแม่ บอกแล้วแม่ไปซื้อเตอร์ วิ่งเอาลงนะแม่สลับเล่นก่อน
ขาวน้อย ขาวน้อยอีกหนึ่งตัว
เจอมานะแม่นี่โอ้ มันถือพ่อเตอร์นี่ละ โอ้ตัวนี้มาไล่ป่าแม่เดือดดังดัง
เขาก็ปล่อยเขาน่ะบ่เว้าน้ำข่อยเลย เต้น เต้นแม่ตื้อเต้นแม่
สะดุ้งบ่สูง
บ่ติงบ่หนิงหาเด้
อันดี
อะเด้ได้ทำปากกลุ่ม
เอาปลาอันอีไทยกะ
ไหม
ปลาอีไทยน้อย
บอกแล้วมาถือ
เป็นหัวซุปมาตื้อ
ปลาอีไทยน้อยเออ
ปลาอีไทยน้อย
สองเส้นสอง สองเส้นสอง
เอาเนี้ยบักหอยกันได้
เอาอยู่บ่
เอาโลดละ
ยังหายากเลย
บอกให้หายง่ายๆหนึ่ง
โอ้ยฉันน่ะอีพ่อมาขายในถุงละ10 บาทเด้อ
เออขายตัวละ10 บาท
มาเลยถุงละ10 บาทแล้วเนาะเอ้ยแม่
ปลาหยังล่ะ ปลากาปลากา
ห่างกัน น้ำโคกออกแม่หายโลดมัน
บ่ได้กินลงน้ำโคกเลยล่ะ
ก็โลดเป็นกินนั่น
แปลกๆนะบ่แม่นรสน้ำโคกเลย มันเป็นเหมือนหยังบ่รู้มันเป็น
เทถิ่มเทถิ่ม
ไปดีๆเจอ แม่ แม่ เอาไป เห็นไอ้ปูไหม ยังไปดีๆก็เห็นไอ้ปู
ปลากาพี่น้องปลากา
แม่เอาเร็วๆสิเอาไอ้ปูไว้ ยังไปดีๆเห็นไอ้ปูครับ เออ เออเออเออ เออขูดกูแม่แม่ เดี๋ยวจะเอามาใหม่
ก็มีแต่ปากกาเท่านั้นแม่ คำกาออกใส่เดียดแล้วบ่นะ
ห่างตัวมึงนางอะด้วยนี่ได้เอาไม้ค้ำเอาปุ่นมัน
ปลาอีไทย
ที่ มาถึงจักปูมาถึงจักปูมาถึง บ่ถึง บ่ถึงบ่ถึงจักปูบ่ถึงบ่ถึง โอ้โหมันก็มีเนาะลูกเอ้ย ข้าเอาออกมือนี่คิดว่าออกมาจะขาย
เป็นหยัง
บ่มี
ดึดๆบ่ดึดๆบ่
มันบ่มีจักตัว
อันนี้
มันบ่มี
อันดี
โอ้ยมื้อแลงนี่บ่ต้องนอนนะเพชรเอ้ย
ปลาเสื่อมแก้มต้น
มื้อแลงนี่บ่ต้องนอน
มันบ่มีจักตัวเลยมันบ่มีจักตัว
ขนาดสาม
บ่นอนสิเฮ็ดจั่งใด ยกกระดุ้งก็บ่ได้
บ่มีจักตัวเลย
ปลาสลิดบ่อนจั่งซี้
ว่าสลิดก็กระเดือดเลย
บ่สลิดกับปลาเข็ง
อันนี้
อันนี้ปลาเค็ง
ปลาเค็ง
<laughs>
ไอ้คำเข่ง ปลาเค็งพอตัวใหญ่อยู่ได้อยู่หนองเกียงว่ะ
มึงยืนอยู่ไสมึงอยู่หม่อง
กำเต็มมืออุลุอุลุ
มึงอยู่หม่องใด
เขาก็ยืนอยู่ห้องอัน
มึงว่าแม่ตู้มึงสิไปหาเงินบ่ เหรอ กูบ่เห็นหลายบาทแล้วได้นี่
อันดี
ปากกาใหญ่
ปากกา อันนั้นก็ตรงเอาทั้งไต
เมื่อย่างเขานั่นแหล้วปากกาก็ได้
เฮ็ดปลาแดกอย่างเดียว
แม่น ปากกาประเดก บ่ให้แม่นผู้ใดไปส่งกูดอกว่ะคันหาปลาถึกก็ได้
เบิดแล้วไปเมื่อ กระดูกกระหั่งขาดเป็นที่ปูจงโป่งอยู่
โอ้โห อ๋อไปอีท่าใหญ่ตัวนั้นเนาะ บ่อนบัวบัวมา ผลงานเช้ามื้อนี้ครับพี่น้อง ปลาไปอีไทยใหญ่ตัว ออกแล้วอีกระปู ปลาอีไทยใหญ่ครับพี่น้องครับ ปลาอีไทยปลาดุกปลาสูตร ปลาเข็ง ปลาขาว ปลาสลิด ปลา เสื่อม ได้หลายเติบครับ ผลงานเช้าวันนี้ครับ ครับพี่น้องครับช่องอิสานบ้านนายเพชรครับผมก็ขอฝากนะครับขอฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับใต้คลิปนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับใต้คลิปนะครับ ครับวันนี้ครับช่องอิสานบ้านนายเพชรครับผมก็ขอจบคลิปไป เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับ